สวัสดีครับผมบ่าวเกมครับเซลล์ขายรถคูโบต้านะครับ วันนี้วันที่ 7 นะครับ มีนัดส่งมอบลูกค้านะครับ พี่ศิลป์นะครับนายประจักษ์ศิลป์ซิมมานะครับ ลูกค้าบันเอนะครับ อันนี้เป็นเจ้าตัว L5018SP ครบชุดนะครับ เอานบอีกแล้วครับ เปลี่ยนหมวกใหม่ หมวกน้ำเงิน ลูกค้าเลือกเป็น L5018SP นะครับ เป็นซื้อสดนะครับ ส่วนลดเยอะนะครับ เป็นซองโปรโมชั่นของเดือนเมษายนนะครับ คูโบต้าโชคจัดใหญ่ เดือนนี้พฤษภากับเบิดแล้วนะครับ โชคใหญ่กับ200,000 บาทครับ ลุ้นไปแล้ว6 รอบ ลูกค้าผมได้ ฟรีส่วนลดดอกเบี้ย 0% 6 เดือน ทำการ อันนี้เป็น ครับลูกค้ามาถารับรถอันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่าครับที่สัญจรครับ เป็น L5018SP กันครับ ไอ้นมเบียดเหลืองเข้าครับ อันนี้สัญลักษณ์ไขมันนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะชอบส่วนหลายมันจะเห็นเป็นสี เพื่อให้จดจำนะครับ พี่สินครับผม อยู่ผมนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าเพิ่น จะเฮ็ดเลิกเช้ามื้อนะครับ 7 โมงเช้า ที่เราว่าเอาเข้าบ้าน จอดไปบ้านพี่น้องเขานะครับบ้านพี่น้องเพิ่น อันนี้คือบ้านลูกค้า ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นบ้านของ พ่อนะครับของพ่อลูกค้า บ้านของพ่อนะครับ จะยังเหลืออีกอยู่สาขาอยู่4 คันนะครับ L5018SP นะครับ ส่วนลดช่วยดาวเยอะนะครับ ได้หลายกว่า ของ L5228 นะครับแต่ว่าถ้าใครมา รุ่นใหม่ก็ต้องเป็น L5228 นะครับ เครื่องยนต์ K ADV ครับ Cat V นะครับ4 สูบ 16 วาล์วนะครับ นี่ครับที่เราก็ซื้อ ของได้ไหนเนี่ยครับประมาณ ปลายปีก่อนนะครับปลายปีก่อน L5018SP กันครับ อากาศก็ของบุญนะครับ วันนี้วันที่ 7 ครับ เช้าก็ไปส่งฐานลูกค้านะครับขางส่งคุณสุทัศน์บัน กลางหน่อยครับแต่ว่าส่ง บ้าน โน่นกอกนะครับ ลูกค้าก็บ่อยู่นะครับไปเกี่ยวเขาช่วงนี้ก็เป็นเกี่ยวเขาหน้าปังนะครับ เขาหน้าปังราคาอยู่6 บาท ครับ 6 บาท ตัวนี้ลูกค้าซื้อสดนะครับ ราคาเงินสดอยู่จาก 817,300 นะครับ บ่าวเกมก็ ซอยไอ้เรา50,000นะครับ ว่างอยู่760,000ประมาณ760,000นะครับ บรรยากาศนะครับ พอแล้วก็ ยิ้มเปื่อยๆแล้วได้รถใหม่นะ นี่ก็เป็นกลุ่มลูกค้าเก่านะครับนั่นคือพี่รัฐพี่สัญจรและพี่สินนะครับ ทีมงานพี่น้องเจ้า มัก5018 SP นะครับ สาขาเขื่องใน ก็ยังเหลืออยู่อีก4คันนะครับ เบิดแล้วเบิดเลย อาจจะเบิดแล้วเบิดเลยนะครับก็จะเป็นเหลือตัว52ถ้าท่านใดอยากได้ส่วนลดหลายๆนะครับ ติดต่อบ่าวเกมเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาของ ลงซอยอ่าวนบครับ
เพราะว่าบางทีเฮาคาเกียร์ไว้มันจะคืนบ่ได้มันจะติดมันจะเพราะว่ามันคาดอยู่นะพี่ ก็เฮาก็ระวังเนาะครับเนาะอย่าให้ดับตอนเฮาปั่น ตอนที่เฮายังบ่ชำนาญเฮาก็ใส่เกียร์ต่ำเอาอาจจะเป็นเกียร์เต่า เกียร์เต่าเนาะครับเนาะเต่า3เต่า4ก็ได้ ครับผม แล้วก็ตัวยกเว้นการรับประกันหลักๆจะเป็นตัวนี้เด้อพี่เด้อตัวล็อกกันพี่เนาะครับเนาะ ตัวนี้จะบ่แนะนำลูกค้าใช้งานเลยคือว่ามัน สุ่มเสี่ยงต่อความเสียหาย เงื่อนไขในการใช้ก็คือว่า1รถตั้งตรง2ห้ามหมุนพวงมาลัย3ขึ้นไปเกียร์ต่ำครับผมแต่สมมุติว่ารถเฮาติดลมปุ๊บมันก็จะอยู่นอกเงื่อนไขแล้วเนาะครับเนาะรถมันเอียงไงครับผม ก็คือว่าบ่แนะนำให้ลูกค้าใช้ตัวนี้คือว่ารถเฮาติดลมเฮาก็ เอาคันอื่นมาลากจะปลอดภัยนะพี่เนาะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตัววาล์วปิดเปิดน้ำมันไฮดรอลิกก็จะอยู่นี่เนาะครับเนาะอยู่ใต้เบาะเฮานี่นะ แม่นครับ ก็คือว่าคันเฮาเปิดหลายนี่ มันจะ น้ำมันจะไหลผ่านสะดวกผ่านจุดอุปกรณ์ควบคุมเพิ่นเนาะครับเนาะและอุปกรณ์ด้านหลังนี่เฮาจะลงเร็ว ด้วยน้ำหนักของตัวเพิ่นถ่วงลงไปนำ ครับเดี๋ยวถ้าปิดมันจะมาด้านขวาเด้อพี่เด้อปิดมาด้านขวา เวลาเราเปิดเราก็เปิดไปด้านซ้ายประมาณจัก 2-3 กิ่งนี่นะครับผม ครับในส่วนด้านบนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขอลูกค้าเบิ่งด้านล่างครับบัด ครับตัวนี้มันจะดักพวก เศษใบไม้เศษเฟี้ยงนะครับผม มันจะเฮ็ดให้ความร้อนเราขึ้นอยู่หน้าไม้เนาะครับเนาะมันจะมีอยู่2กรณี ที่เฮ็ดให้ความร้อนเราขึ้นได้ก็คือว่าหม้อน้ำเราตันหรือว่า สายพานพัดลมเราหย่อน ครับการมาตรวจเช็คเบิ่ง ครับ ถ้าเราทำความสะอาดแล้วตรวจเช็คแล้วก็รอจนกว่าความร้อนเราลงปกติก็ทำงานได้เนาะครับเนาะ โดยที่ว่าอย่าเพิ่งดับเครื่อง เพราะว่ารถเราก็ทำงานมาร้อนๆก็ให้เปิดฝากระโปรงแบบนี้นะครับ รอจนกว่าความร้อนอยู่หน้าไม้เราลงเราก็ทำงานได้ปกติครับ ตัวเกาะเอ้ยตัวรถนี่รับประกันใน2 ปีนะครับเนาะหรือว่า 1,500 ชั่วโมงแล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งครบก่อน ผานใบมีด โรตารี่รับประกันให้6 เดือนครับผม แล้วก็แบตเตอรี่นี่1 ปี 1 ปีแบบมีเงื่อนไขนะครับก็คือว่าเดือน1ฮอดเดือน3รับประกันให้100%ของค่าเคลมแบตเนาะครับเนาะ แต่ว่าเดือนที่4ฮอดเดือนที่12นี่ลูกค้าจะได้เพิ่มเติมอยู่ที่ 10%ของค่าแบตครับผม ครับเบิ้งใส่กรองครับบัด ตัวใส่กรองเนี่ยจะมี2ใส่เนาะครับเนาะ มันจะมีแบบกรองหยาบตัวนี้ก็เป่าทุกมือที่เขาทำงานเนาะครับเนาะ ตัวนี้กรองละเอียด ตัวนี้ก็เป่าได้อยู่แต่มันบ่ออกดอกพี่ก็คือบ่ต้องเป่ามัน อายุการใช้งานก็คือว่ามันดำจนบ่ไหวค่อยเปลี่ยนเนาะครับเนาะฝุ่นที่เข้ามาในนี้จะเป็นฝุ่นที่ละเอียดนะพี่มันจะซึมอยู่ในเนื้อผ้าครับ ตัวนี้เราก็จะเป่าทุกมือที่เราทำงาน หรือว่าลูกค้าไปทำงานล่ะ มันบ่ได้มาเป่ายามเที่ยงมันตันมันหยังก็ อาจจะซื้อไปอีกชุดหนึงก็ได้ ยามแลงเรามาเป่าเทื่อเดียว2อัน หรือว่าคันบ่สะดวกซื้อก็เอามาเคาะๆจักหน่อยก็ได้ในช่วงระหว่างทำงานเนาะพี่เนาะ ครับโตสำคัญเด้อพี่เด้อกรอง เพราะว่ารถเราจะอยู่กับฝุ่นเนาะครับเนาะมันจะเฮ็ดให้ ถ้าฝุ่นเข้าไปมันก็จะเฮ็ดให้เครื่องเราอาจจะหลวมได้หลวมเร็วขึ้นเนาะครับเนาะ ก็จะสำคัญครับผม ก็จะฟรีนะครับเนาะฟรีค่ารถค่าแรงฟรีค่าอะไหล่ ฟรีค่าสร้างมันมาเฮ็ดให้นำ ครับ ต่อไปตัว200นี่จะบ่มีเนาะครับเนาะคันลูกค้ามาใส่ B20 จะบ่มีตัวนี้เป็นจุดจะบ่มี ต่อไปก็จะเป็น400 400นี่คือว่าเปลี่ยนของเหลวเบิดระบบแล้วก็ กรองทุกลูก ครับตัว400ก็โทรไปคือเก่าแล้วก็แต่ว่า ก็จะฟรีคือเก่าฮอด600ชั่วโมงเนาะครับเนาะ เฮาก็รอให้มันครบ600พอครบ600เราก็โทรอีกทีหนึ่งแต่ว่าการเปลี่ยนถ่ายอีหลีเพิ่นจะมาเปลี่ยนให้อยู่ที่800ครับผมเพราะว่าระยะมันอยู่ที่800ครับก็จะประมาณนี้ครับผม กับการใช้งานการแต่งกายก็จะบ่ลุ่มล่ามเนาะพี่เนาะบ่มึนเมาเพราะเราใช้งานเกี่ยวกับรถเครื่องจักร ก็จะเป็นข้อแนะนำครับผม